ดู
มัดหัวของนะ
ว้าว อุ้ย น้องเฒ่าแล้วอ่ะ
ยัง ยัง ตัดเท้าดี
บ่ได้เอามีดมาใส่ลงไปก่อน
เอาก่อน เอาเป็นหมู่เลยนะ
ใส่มาอีกดู
นี่ เข้าแล้วนี่ เฮาบ่เห็นเลย เพราะว่ามันสูง เอามาสะตรงนี้ เด็กมองเราออกก็ได้ เอาไปนี่ผมมาเบิ่ง
มาหากองเมื่อคืนนี้หรือเปล่า
เออ
น่ารักจุงเบยน้อง
น้อง ก็บ่ซ่าเอาเนาะเนาะ เจอจนได้อะ ก็จะกระโจมเข้ามาดอกใหม่เลย เดี๋ยวมันเจอดอกข้างนอกมัน เอามีแล้วป่านนี้
นี่
เอ้า เอ้า เอาแล้ว แมวน่ะบ่เสือ มันเป็นเห็ดก่อที่เฮาเก็บเมื่อน่ะ มันยังบ่แดง เราบ่จัก นี่ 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 หนูนี่ จะเฒ่าแล้วเมื่อวานนี้นะ
เออ เมื่อวานนี้ก็ขึ้นจากสระอยู่เด้
อ๋อ พอดี พอดีบ่
กินได้ กินได้
อ๋อ เห็ดก่อ อ๋อ บ่เสีย เบิ่ง เบิ่ง มือบ่ต้อง
เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ น้องปีนแล้ววะ
ปีนแล้ว เห็ดก่อนี่นะแม่ เฮาว่าเห็ดดิน แต่สุบินเราบ่รู้จักเลย เฮาน่ะเคยเห็นแล้วมันออกมา เป็นเห็ด
ตุ้ย
ตุ้ย ไปใส่
มีดอยู่รถ ตุ้ย
ตุ้ย
น่ารักจังวะ
ตุ้ย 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 ตุ้ย
นี่บ่ทางเหนื่อยเลยนะ บ่ได้กินตลอดได้เห็ด
เออ
โอ้ มันก็อ้วนแท้ปะ อ้วน อ้วนเลย ปะ อ้วน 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 โอ้ย มันยังมันขาดได้ โอ้ มันขาดแล้ว
ยัง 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 ยัง
ก็น่ารักเลย
น่ารัก
ตะมุตะมิ ตะมุตะมิ โอ้ย มันตะมุตะมิ
อุ้ย มันเหี่ยวแล้ว
ก็น่าพอแล้ว มันสิบ่โต
โอ้ย มันเหี่ยวแล้ว ฝ่อแล้ว
จะตุยแล้ว
ตุยแล้วแหละ มันเก๋น มันกลวง
หมู่มันเด้
บ่มี เห็ดปวก บ่ เห็ดปวกตาบ อันนี้ก็บ่เว้นเด้
บ่สน
บ่สน
เอาอย่างเดียว
เอาอย่างเดียว
โอ้ แดดอ่อนเลย
ไป